ขอให้โชคดีครับ
เออ
หนึ่ง
เอาละฮะวันนี้ก็หลังจากพบประสบการณ์หนักหัวมานะฮะ
ตาโคจะปวดขี้
แต่ว่าอาคาริเก็บ5ตลอดเลยฮะ
โอ้โอ้
เฮ้ย
เก็บจริงๆนะ
ตกใจ โอเคฝั่งนู้นยังกัด
โอ้ อ้ำโดนขาเมียมันตายแล้วโอ้โห
ไม่แคร์ฮะ
เราแข่งด่านสอง ด่าน
I don't care baby
ด่านสองด่านแล้ววะลืมอ๋ออินเดีย
โอ้ย
TS พาร์ทอะไรฮะ
โอ้ what the
อ้าว
เอ้ยเขาถามอยู่พาร์ทอะไร
อะไร
เอ้า
เฮ้ย TS พาร์ทอะไรอ้ำจำไม่ได้อ้ำไม่รู้
น่าร้องแล้วครับ
พอกล่าวพ่อ
รายแรกเขาร้องแล้วครับ
หนึ่งคนนะเก้าพอตัวร้องนะบอกพกห้าพ่อง
โอคาโฮเธอหรือ
เอ้ยอะไร
พี่ย
อะไร
ู
ก็พ่องกู16เนี่ย
พี่ยูทำไม ใจร้าย
อะไรเนี่ยไม่ต้องเลยอินแกรมแล้วมาพูด
อ้าวบอกพกเลยเหรอ พกเลยเหรอ
พกแล้วไงวะ
พกแล้วมันเอียง อ่ะ
Don't care you know เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็ต้อง
ผมไปเล่นเซิร์ฟ US อะแย่กว่านี้อีกพี่
พกแล้วมันก็บอกสิแตกเรา
เดี๋ยวเรา add รูปแล้วดำส่งของผมอะ
เออแอมได้
ส่ง แล้วก็ผมต้อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
นิดนึงนิดเดียว
add CM
ดูมัน X9 X9 เดี๋ยวมึงเจอมาโคกู
มาโคยเก้า
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย TS พาร์ทอะไรเนี่ยตามันเข้าไม่ได้ตามันเข้าไม่ได้
คนนี้อีกแล้วข้าวต้มนะ แล้วรหัสอะอะไรอะ ให้พี่แบมเปลี่ยนดิ
X9 หน่อย X9 หน่อย
ต้องให้แบมลากต้าต้องให้แบมลากต้า
ผมหาไฟล์01
ไม่
เอานะครับปืนพกคือสัญลักษณ์ของความกากนะครับผม
ในแววตาของบางคน กระโดดวิ่ง
ในฐานะที่เราเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันฮะ
แบม no
ฮัลเฮ้ยโอ้โห
no นี่คน
GG ครับ
จีจี
Enemy approaching
ธรรมชาติอยู่ในกลุ่มเปล่าวะ
โอ้ยนิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
เอเก้าด้วยเอเก้าเอเก้ามาโคเอเก้ามาโคเอเก้าเย้
ค่ะเอกพอจะพอแล้ว
เก่ง
เออว่ะต้องอินแกม
พี่อ้ำไหวไหมพี่อ้ำ
ต้องอินแกมต้องอินแกม
อ๋อข้าวต้มนะออกไปเจอ มันอยู่ซ้ายมือมันดักอยู่มันดักอยู่ มันดักอยู่นาน
พออ้างเองสู้ไม่ได้เหอะ
เอ้ย1-1เลยไหมอยากเห็นน่ะ
พี่อย่าไปเสียเวลากับคนแบบนี้เลย
เออคนแบบนี้มันก็งั้นๆอ่ะ
เปล่า
เรามาฉลองกันเราจะชนะเว้ยไม่เกี่ยว
เราอยากหาความ 1-1ที่ว่าหาสีสันให้กับชีวิตเอื้อ
โอ้โหบาเลต
ไม่ได้หรอกบาเลตถ้าพกมันกากบาเลตก็ต้องเทพอะ
แล้ว ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
มันต้อง
อ้าวใครไอ้เก้าบีอัมนะครับ
ถ้าปามีได้กูก็ไม่บ่นอะไรหรอกนะ
เออ
ไหม
โอ้ภาพของตัวพี่
คือ
เอาไงดีอ่ะชัก
เอาพี่ยูพี่ยู
แง่พี่ยูโดนไป9 ขีดอ่ะ
เอ้ยบอกอะไรให้นะตะกี้โดนบาเลตแล้วไม่ตายอ่ะ
เอาจริงดิ
เอเค
จริง
มึงสักยันต์อะไรเนี่ย
เมื่อกี้โดนไอ้บ้างใช้บาเลตยิงเต็มๆไม่ตายนัดแรกอ่ะนัดแรกไม่ตายนัด
โอ้โห
พี่งั้นเดี๋ยวผมไปโทรไปบอกแคนไว้ก่อนนะว่าเดี๋ยวให้เขามายืนยัน
สองตาย
ห้ามเจอ แฮกโน
เออพวกเข้าข้าง
ปากโก X9 ครับ
เฮ้ย แตก
เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
รู้สึก120 คิวไม่พอใจเบอร์อะ
ทำไมไม่180
ลืม
ไม่ อ้าวยิงผมแล้วไอ้เก้าได้ เอาพอตัว
ไม่เคยใช้พกก็คือกากไงยิ่งกว่ากากอีก โอเค
เปล่าบ้านนอก
ระเบิด บอกแล้ว
You know me?
ผมไปยิงเป้านะ
You know
หาตัวดีเลย
ตามสบายครับ
me?
No you
ให้เป็นอะไร
เฮ้ยอาการพีโดแบร์กำเริบแล้วครับอ้
ทำไมเหรอ
ำพีโดแบร์เข้าสิงนะครับผม
What?
กี่ดูไป
อะไรคือ Peter Bear? I not
เนี่ยคนนี้อีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้จักจริงอ่ะ ห
eat children, man.
มีถือโลลิคอนน่ะ
ตอบพอตัว
I don't eat children.
อ๋อไอพี่หมีรักโลกพี่หมีใจดีพี่หมีใจดี
ระวังหลัง ไม่โดนพิวได้ไง
พี่หมีใจดี
อุ้ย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  Why you betrayed me?
ออก ออกไปโดนมีด เลย
We not betray you and you die.
Why you betrayed me?
เอ้า ยิงกันเองเจอ
Time to go Time to go
I don't care, baby.
เอ้าทำอะไรเนี่ย
これは何ですかไม่เข้าใจชีวิตนะฮะ
ลืมไป คนนี้ X9 หน่อย
ไปก้าวไปเลยทุกวันก็ดีชีวิตแจ่มใส
มัน X9 ผมก่อน
Oops, oh no.
ได้แป๊บ ได้แป๊บ
พี่ยูเก็บบาเลตแล้วกำลังขึ้นไป
ดีนายคิวแป๊บ
มา
ตา
หนึ่ง
เอ้ยอะไรต้าจะเอาเหรอ
เจอโอ้ย
พี่ผิดคนแล้วน้องผิดคนแล้วน้อง ตาระวัง
อ่า
Oh shit, I'm fail, I'm fail,
ตา
No, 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 don't deny me, don't deny me.
<laughs> double fail. Okay, I won't deny you now, man.
โอเคต่อ
It's safe, man. It's safe.
เอาเลยเอาเลย
Okay.
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมไม
เฮ้ยอย่าขัดจังหวะอ่ย่าขัดจังหวะ
ผมเองผมเองผมเอง
จะเอาใช่ป่ะ
เอา เอา
จะเอาใช่ป่ะ
เฮ้ยคือผม
ยิงเลย
อุ๊บอุ๊บตกใจต้า <laughs> คือผมบอกเลยว่า ผมก็ไม่ได้คนดีอ่ะ ใครมาคิดว่าผมเป็นคนดีใครเป็นอะไรก็ตามแต่ก็คิดใหม่นะ
โกดช็อต
เพราะว่าผมเกรียนนะ พูดเลย
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ ใช้พกไม่ใช่พกมันไม่เกี่ยวกับคนดีมันไม่งั้นเขาจะมีให้ใช้ทำไมล่ะ
เออไง
แจ้งแบนไปดิ
แล้วโลกนี้จะมีปืนพกไว้ทำซากอะไรนะครับคุณก็เอามีดปาดิ
แจ้งแบนครับใครไม่พอใจก็แจ้งแบนเลยครับ
ห้องเขียวมีเก็บดิห้องเขียวโอ้โหบาเลต
เอ้ยเขาบอกไม่งัดพก
อะไรครับ
เข้าห้องฟ้าไปแล้ว พี่แกมระวังพี่ยูอ่ะบาเลตด้วย
บาเลตก็ต้องจุด50เหมือนกันนะโอ้ยครึ่งหลอดเองอะโอ
อะไรครับอะไรครับ จุดดาวศูนย์คนละรุ่นกันครับ
้
ผมเตือนคุณแล้วนะครับ
อะไร
น้าวมี
เดี๋ยวพี่ก่อนที่เราจะดีใจอ่ะ
ว่า
ทางแคนฟีกนะครับเขาก็มาบอกว่าเจอกันในรอบที่2เนี่ยผมขอนัดเวลากลางเป็นเวลา 20.00 น.เวลาไม่สะดวก
วันที่สะดวกเหรอ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยนั่นแหละ
ที่สอไม้ แคนสลัดแพ้บิเลียนแนร์ เฮ้ยบิเลียนแนร์ชนะได้ไงบิเลียนแนร์ไม่มีแต่ยศบ้างอ่ะแคนสลัดแม่งมียศดาวยศเพชร
โอ้ย
ทักษะดิ
ยศดาวยศดอก
เขาก็จะอ้างเชื่อป่ะ
มันอยู่ที่ฝีมือมันอยู่ที่ฝีมือ
แจมเชื่อป่ะเขาก็จะอ้างว่าก็คุณใช้พกเขาจะอ้างอย่างนี้เชื่อป่ะล่ะ
เออเว้ยมันก็แค่สคริปต์เดิมๆที่กูเห็นไปมามา
Is this real?
มันก็แค่สคริปต์เดิมๆมันก็แค่ข้ออ้างคนที่ไม่อยากใช้พก
พี่งั้นเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วนะ
เอ้ยแบมก่อนไปลากไอ้ต้าขึ้นมาก่อน
เข้าไม่ได้เหรอ
เออ
เออ
User disconnected from your channel.
มันไปแล้วเหรอ
แคน เอ้ยเดี๋ยวมันแคนประหลัดด้วย
User was moved to your channel.
โห
อะแคนกลางด้วย
อะไรวะ part อะไร part อะไร
พา
ตลอด
ไม่รู้เหมือนกัน
ศูนย์สอง
0-2ไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ RW ไม่ใช่
เปลี่ยน part เถอะเปลี่ยน part เถอะเปลี่ยน part เถอะ
งั้นเอา RW ละพี่เปลี่ยนเป็น RW ละ
ง่ายแต่เปล่า
คือง่ายๆเว้ยถ้ามันโอเค
ซาแลนนี่ว่าซาแลน
ต้องมีดไหมเว้ยแล้วมึงบอกอ่ะกูกากมีดไหม
เดี๋ยว
พีนี่มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
เชื่อป่ะเดี๋ยวเคยเจอป่ะเคยเจอ
Your channel was edited.
ว้าว
กากวิ่งเคยเจอกากวิ่ง
โอเคผมไปกินข้าวแล้วเจอกัน
เออพี่เอาไงไปกินข้าวละเนี่ยอากาศดองรออยู่
เอ๊ะไป
โอเค งั้นผมเล่น War Thunder ละ
นี่เจอเปล่าเคยเจอเปล่า
มันคือประโยคในตำนานเว้ยอยู่กากวิ่ง
เออ
ถ้าอีโบสมามันก็จะเจอประโยคในตำนานนี้เว้ย
เออฮัลโหลงั้นเดี๋ยวผมเลิกเลยดีกว่า
เฮ้ยมัน 97%แล้ว
ไว้เจอกัน
supply อยากเล่นให้มันแตกสักตา
พี่อ้ำงั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะ
โชคดีจ้า
VS 3
โอเคโชคดีครับ
งั้นผมไปแล้วนะ
โอเคเจอกัน
ไปเล่น War Thunder นะแต่
โอเคกูก็ไปเขียนนิยายแล้ว
User disconnected from your channel.
ทุกคนแยกตัวฮะก็สรุปเหตุการณ์ก็คือนี่มันเป็นเรื่องที่เกิดหลังจากที่พวกผมไปแข่งนะ ลงทัวร์นาเมนต์ของ Division 2 แล้วสามารถชนะรอบแรกมาได้
ครับผมถ้าเขาดูก็มาพูดเลยครับมาพูดใน channel เลยอ่ะ
อยากดูนะ ดูคลิปได้เลยว่าเราคอมเมนต์กันยังไง
ก็เอาจริงๆอ้ำเคยทำ commentary ระหว่างปืนพกไปยังปืนพกกับ snipe
เออไง
เอ้ยอ้ำเคยทำ
เคยแล้ว
commentary ไปยังเพราะจำได้ว่าเคยทำตอน snipe semi กับบอลไป
เคย
เคยนะ
ใช่ใช่ใช่เซบี้กับโบ
User left your channel.
ก็เหลือปืนพก
คลิปเก่า
ก็ใครจะเทพจริงๆมันก็ต้องนะประโยคเด็ดของพวกเทพต้องใช้สไนโบต้องห้ามใช้พกต้องห้ามใช้บีต้องห้ามวิ่งต้องห้ามแม่งทุกอย่างใช้แค่สไนอย่างเดียวฮะ
ห้ามลอยด้วยครับถ้าอาการลอยก็คือการยิงไกล
ใช่
นะฮะ
คือ
คือคุณอะไรครับคุณต้องยิงประชิดครับถ้าบอกห้ามลอยโอเค
คนไทยคนคือ
no scope ไปเลยครับ
ไม่คนไทยก็อย่างที่เคยต่างชาติเคยบอกคนไทยหัวครีเอทีฟมาใช้คำว่ากากแล้วจะเติมท้ายอะไรลงหลังก็ได้จะวิ่งจะโดดจะหลอยจะใช้พกจะใช้สไนใช้อะไรก็ได้
กากเก็บ dog tag กาก UAV กากควันกากแฟด
นั่นแหละคือคนไทย
มีกากอะไรเอามาให้หมดเลยอ่ะ
ก็เป็นมันเป็นคำที่สุดยอดมากเพราะมันจะเอาอะไรต่อท้าย
เป็น
ก็ได้
this is a convenient word
คือ มันสรรหาคำพูดอ่ะ
convenient word
เอาละครับสั้นๆครับปิดเทอมก็อย่างเงี้ย
ถามว่ามันเอ้ยมันไม่เกี่ยวกับปิดเทอมไม่แกมเพราะอ้ำเล่นปกติทุกวันอ้ำจะเจอตลอด
ทำใจฮะ
คือ
ฮะ
ถ้าพูดถึงว่า
เช่นกันก็เจอทุกวันครับ
การควักพกขึ้นมายิงในห้อง sniper gallery เนี่ย
เอาง่ายเว้ยมึงไม่ต้องทำหรอกมึงถือเฉยๆมึงเขาก็ด่ามึงแล้ว
ไม่คือลักตามลักตามความเป็นจริงเลยอ่ะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแง่ของ tactical การที่เราใช้ sniper กับปืนพกเนี่ย มันเป็นเรื่องคู่กันมาตลอด
คู่กันทั้งโลกแห่งความจริงและโลกแห่งเกม
ใช่ โลกแห่งเกมจะเกมไหนๆอ่ะยกตัวอย่างอย่าง Warface หลายๆคนอาจไม่เคยเล่น ถ้าคุณเล่น sniper คุณต้องมีปืนพกดีๆใช้ ไม่งั้นไม่รอด
คอมพิวตี้ก็ต้องใช้ ครับ
Call of Duty ก็เช่นกันอาวุธรองก็ต้องเป็นอาวุธรองที่ดี
ต้องชักขึ้นมาได้ไวต้องแรงต้องแม่นต้องรัวแล้วแต่ถนัด
ใช่ หรือถ้าเกิดจะเอาให้ชัวร์ๆก็เป็นอาวุธรองจำพวกลูกซองนะฮะซึ่ง AVA มีแต่ยังไม่เอาเข้า เซิร์ฟไทยนะ
ไม่ AVA ไม่ค่อยดี
ก็คือวินเชสเตอร์ไง
Winchester ครับ1887
แต่ถ้าจะเอาแน่นอนสุดๆก็อินแกรมบาเลต้ากล็อกอะไรไปเลย
ซึ่งอิน Beretta กับ Glock เนี่ยจะเป็น2ตัวเลือกที่ค่อนข้างยอดนิยมหน่อย เพราะมันอเนกประสงค์
รองลงมาก็ Desert อะไรเงี้ย
Desert เนื่องจากมันชักขึ้นไวแล้วก็ยิงได้เร็วหรือถ้าเสียไอ้นี่เสียอะไรยอมเสียไปนิดนึงยอมเสียชักขึ้นช้ามาหน่อยแต่ว่ายิงแรงขึ้นแม่นขึ้นอีกหน่อยก็ไพทอนตัวนี้
ก็เป็น Python
Mark 23ก็ดี
ก็
357
นะแต่ต้องทำใจหน่อยเรื่องค่าซ่อมปืน
ก็ใช่อย่าถึงไม่ใช้เลย
ที่สำคัญมา 23 มีการจังหวะการยิงในเกมนี้ที่ค่อนข้างช้า
แต่มันแรงมัน
แต่แรง
กะ
แม่นระยะ
มาก
ง่ายเหมือนเล่นโคอ่ะ
มันดี
ใช่ ปืนมันดีอ่ะ
และกระสุนมันเยอะด้วย
12 นัดเนี่ยเยอะมากสำหรับปืนพกที่ damage 40 หน่วย
damage 40ระยะ12เก็บเสียงได้อีกเสียอย่างคือดีทุก
ใช่
ไม่เว้ย
อย่าง
ถ้ากะพกจริงก็เรดาเขาคงไม่ทำมาหรอก
<laughs>
เขาคงไม่ทำมาปืนพกมาให้จับฉ่ายเยอะแยะหรอกนะ
คือเห็นมาหลายเกมแล้วงั้นอย่าง PB เงี้ย ปืนพก
ไม่ PB แต่ส่วนตัวไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอ
ไม่ PB ปืนพกทำหอกอะไรไม่ได้เลยพี่แกม
PB คือ snipe อย่างเดียวเลย
จริงขนาดเอาให้ Desert รู้สึกเกมนั้น7มันกระสุน7นัดหรือ8นัด
7ฮะ
7
7ก็จุด50 Express
ไม่แต่ damage มันน้อยมาก ปืนพกใน PB อ่ะ
damage
damage น้อยจริง ก็ว่าทำไมมันให้ฟรี
ยกตัวอย่างปืนพกเริ่มต้นเงี้ย K5
A5 ดีกว่า
ยิงอัดหัว3นัดไม่ตาย
อันนั้นคือ headgear ดีแต่ถ้าโดนจริงๆก็
โดนจริงๆ point blank มี damage critical damage ที่สูงอะถ้าโดนหัวเนี่ยก็ตายเลย
ไม่แต่ว่าคือเจอหน้ากากไง
ไม่ว่าจะเบาขนาดไหนปืนจะพังจะไกลขนาดไหนขอให้เข้าหัวถ้าเข้าหัวไม่ติดอะไรปั๊บแน่นอนไปแน่นอน
ไม่ติดหน้ากาก
แต่ลูกซองสิครับลูกปลายไม่ว่าจะผ่านไปกี่กิโล
โดนหัวก็ตาย
damage เท่าเดิม
อ่ะเราวนกลับมาที่ AVA นะปืนพก ทั้งหมดที่อยู่ใน shop และใน capsule shop เนี่ย ก็พูดกันตรงๆเลยว่ามันก็เป็นปืนพกที่ดี บางกระบอกอาจจะไม่มีใครรู้จัก บางกระบอกในเกมอื่น
VZ61
ไม่ Scorpion จริงๆเป็นกลเบานะเป็น SMG
เป็น SMG ชนิดหนึ่งแต่ว่ามันขนาดเล็กถูกทำให้อยู่ในหมวดปืนพกไม่เว้นแม้กระทั่งเกมอามาก็อยู่ใน
อามาอยู่ในปืนพก
G9 Call of Duty ก็ถูกจัดให้เป็นปืนพก
เป็นอาวุธรองเป็น secondary weapon
พกกระเป๋าด้วย
ก็บางปืนในเกมนี้นะในบางเกมอย่าง TMP เงี้ยเคาน์เตอร์เป็นปืนกลเบา ทำให้ มันดูไม่ค่อยจะสมที่ว่าจะเอามาเป็นปืนพกเท่าไหร่หลายคนอาจจะคิดอย่างนี้นะ
แต่ถ้าหนักสุดๆก็คืออินแจมนะเพราะว่าอย่าง SF อะไรเนี่ยเป็นปืนหลักหมดเลย
AVA เอามาเป็นปืนพกนะ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆต้องกด cap ไปแย่งกับคนอื่นเขา
แล้วเรามา
ซึ่งผมก็ได้มาแล้ว
เรามาดู
แต่บอกว่าลาฟิก้านี่ก็แย่งชาวบ้านเขามาครับ
ลาฟิก้านี่ของจริงยิงเป็น burst fire เท่านั้นนะ
burst fire
ไม่มันมีแพท
พี่ต้อง custom ตัวไกลเป็น full auto เอาแล้วพังไวด้วย
ใช่
พังไวมาก
ก็ถ้าอยากรู้ burst ยังไงก็ไปดู Battlefield 4อ่ะ
หรือ Battlefield ไอ้ Modern Warfare ภาค 2ก็ได้
ใช่ตัว Raffica เป็นปืน Beretta ตัวก่อน 92 FS นะครับ
ผลิตตั้งแต่ปี 192
อยากบอกว่าพรุ่งนี้ AVA มีอัพปืนใหม่นะครับจากเกาหลี แต่ยังไม่บอกว่าปืนอะไรบอกได้แค่ว่าเป็น Rifleman กับ Sniper และเป็น Sniper ที่ Call of Duty ทุกคนเห็นแล้วอ๋อเลย
XM 2
อ้าวบอกทำไมเนี่ย
X
XM 2010ใช่ไหม
มันไม่ใช่ MSR มันไม่ใช่ MSR
เป็น XM อะไรสักอย่าง XM 2010
โอเค
XM 2010 ก็คือตัว Remington MSR ตัวต้นแบบที่ใช้กระสุนเฉพาะของมันเอง
ใช่ คือ300 Winchester
เป็นกระสุนเฉพาะตัวของมันเอง
เราวกมา AVA นะเรื่องปืนพกเราจะสังเกต stat ของ snipe bolt action มาตรฐานที่ใครๆก็ชอบใช้อย่าง DSR 1ที่สามารถเล่นได้
มันก็จะมีข้อดีข้อเสีย
เล่นได้ทุกระยะเลยยกเว้นระยะไกลมากถึงไกลนะ
DSR จะมีข้อดีคือวิ่งได้ไวที่สุดในบรรดา snipe ที่เป็น bolt action
มีความเร็วในการซูมความเร็วในการสลับที่เร็วมากข้อเสียมีก็คือระยะมันน้อยแล้วก็ reload นาน
Reload นานซึ่งคนส่วนใหญ่ก็เลยเทบางส่วนไปให้กับ Mosin Nagant
ใช่ และอ่ะ Mosin Nagant ในคลังตัวผมก็จะเห็นได้ว่า คือ snipe ที่เป็น bolt action จะมี stat damage ระยะ accuracy ที่ค่อนข้างสูง แต่ตั้งแต่ความนิ่งไปจนถึงกระสุนจะค่อนข้างน้อยนะ
ความนิ่งจะไม่ค่อยเห็นผลกับ snipe bolt action
ในสายตา ผมนะ
และ
semi ยังดีกว่าหมออีกบางกระบอก
ใช่ semi บางกระบอกอย่างดีกว่า แล้วเราก็จะมาดู
ยกตัวอย่างเช่น Walther WA 2000 กับอาเทียบ Walther WA 2000 กับ Blaser R93 อะไรแรงกว่ากัน
นี่คือวา2,000 damage 90 แต่งได้เป็น 101 หน่วยนะฮะ แล้วเราก็จะไปดูกับ
เป็น snipe โบเป็น snipe
R93 ใช่ป่ะ
semi-auto ที่แรงที่สุด
R93
ฮะ R93 อ่ะ
ฟึบลงไป damage 96 แต่งได้เป็น 108 หน่วยใช่ไหมจำไม่ได้
ใช่แต่ความแรงเอาจริงๆนี่วา2000 แรงกว่า
ในความแรงของจริงวา2,000 แรงกว่ามากฮะ
ไม่ใช่ของจริงอ่ะของจริงแรงเท่ากันใช้กระสุนขนาดเดียวกันแต่ว่าในเกม
แต่ในเกมอ่ะในเกม วา2,000 แรงกว่า
วา2000แรงกว่า
แล้วเรามาดูปืนพก
ทั้งที่ ปืนพก
เฉลี่ยคือ stat damage กับระยะไม่เกิน14 หน่วย ระยะ 14
สุดๆก็ 15สุดๆแล้วสุดแบบสุดสุดแบบสุดจริงๆอ่ะ15
damage ปืนพกที่มากที่สุดในตอนนี้คือ Python damage 65 หน่วยนะ
แต่ในอนาคตจะมีแรงกว่านี้
ใช่
ก็คือ Super Red
Red Hawk damage 85
ไอ M29 แรงกว่า M29 แรงสุดแล้ว
ไอพี่ก็แต่คนใช้น้อยกว่าไง
มันลั่นช้ากว่า
แต่มันแรงสุดไง
แต่เราก็มีความฝันว่าเมื่อไหร่จะโคอนาคอนดาจะมาเนาะ
ซึ่ง
มาต้นจุด 44เนี่ย
พูดถึงลักษณะของลักษณะทางกายภาพปืนพกกับ sniper เนี่ย เอาจริงๆคือเมื่อคุณทิ้งระยะห่างตั้งแต่กลางเป็นต้นไป ปืนพกแทบทำอะไรคุณไม่ได้เลยใช่หรือเปล่า ซึ่งความเป็นจริงคือ snipe คุณไม่ควรเอาไป close quarter อยู่แล้ว คุณไป close quarter
อ่าก็หนัก
แต่มัน
เขาไปโดนพกฆ่า ไปโดนมีดฟัน แล้วก็ไปด่า
แล้วคุณร้อง แล้วคุณไปด่าเขามันก็ไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วฮะ
คุณจะไปด่าเขาได้ไม่ได้ถ้าคุณโดนคิวแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ SF มันไม่ใช่ PB ที่ snipe ไปใช้คือ SF คือที่เขาใช้ snipe กันเพราะมันไม่มีพกให้ใช้ส่วนมีดก็เล่นยากเหลือเกินส่วน
ใช่
PB คือ snipe มันดีกว่าเห็นพกมัน
คือเอสเอว่าพกอะใช้ยากจริงๆ
ส่วน PB คือพกมันเบามากจนคนไม่อยากใช้เฉยๆ
เบาเกินขนาดก๊อก 18ที่ว่าดียังไอ้นี่เลย
ก๊อก 18 ยังเบามากเลยพี่ อ้ำเคยเห็นในคลิป montage หลายๆอันของ Point Blank ใช้กระสุนเยอะหน่อย
พอๆกับมินิอูซี่ไออูซี่
หมดแม็ก หมด
เป็นไปได้
มือเดียว
สองแม็กลดไปยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย
ทำอุน้องผมก็ใส่ความคิดขึ้นมาว่าคืออาจจะเป็นเพราะในเกมอื่น ปืนพกมันเบาหมดเลยหรือเปล่า ทำให้คนมองเกมนี้ว่าปืนพกมีลักษณะความโกงที่สูงกว่า
คือคิดว่าพกข่วยหมดเลยไงแล้วเอาเกมนั้นเป็นหลัก
แต่ หารู้ไหมว่าเกมเนี้ยพกสามารถใช้แทนอาวุธหลักได้และคุณเทพจริง
เก่งอย่างยูแซโซโนโชเวลดิจะจัดฉากก็เถอะ
ไม่จัดฉากนี่ไม่ขอไม่นับเลยแล้วกันเพราะจัดฉากยังไงก็คือจัดฉากวันยังค่ำ
จัดฉาก
ก็ดูคลิปอินแกรมแล้วกัน
ก็ดูอย่างคลิป เอางี้ดูกิมปาแล้วกันนะกล็อกแค่แม็กเดียวเก็บไป3แบบนิ่มๆ
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าทักษะต่างหากล่ะที่เรา
226ก็โหดได้เอาจริงอ่ะ
อันนี้ก็จะกลายเป็นคลิปอะไรนะ Sniper versus Pistol Commentary นะฮะ
แต่ถ้าคุณพูดตรงๆเลยนะแต่ถ้าอยากจะรักษามารยาทสักนิดนึง
ก็ไม่ควรหยิบขึ้นมาใช้
คุณไม่ควรจะแบบถือพกแบบเข้าห้อง snipe ปั๊บถือพกวิ่งขึ้นมาใช้ตั้งแต่ต้นเจอใครเจอ
พกเอาแบบทั้งเกมนี้ก็มันก็เกินไป
ในระยะ
ใช่
เนาะ
คืออันนั้นมันก็เกินไปคือ ให้มารยาทคนอื่นบ้างคือมันเป็นเรื่องของมารยาทหลักๆเลยมันคือเรื่องมารยาท
เออ
ซึ่งถ้า
คือคุณแบบเวลาที่สมควรจะใช้ในเกมนี้มากที่สุดก็คือ ใช้ snipe ยิงคนอื่นเข้าไปเต็มๆแล้วมันไม่แล้วเขาอ่ะไม่ตาย
แล้วมันแท็ก
หรือไม่ก็พกก่อนแล้วค่อยสไลด์ตามอย่างเงี้ยเราก็ใช้ทั้งสูตรเนี้ย
คุณอ่ะ ชัก แล้วคุณชักพกขึ้นมาซ้ำเขาอ่ะอันนั้นอ่ะก็ ยังไม่แย่เกินไป
ยังไม่ค่อยมีใครด่ากาพกไง
อันนี้คือไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงระยะว่าเจอกันแบบข้างหัวมุมเงี้ยเอาปืนพกมายิงกันโอเคอันนี้ปกติมาก
คือคุณยิงไป อันนั้นเป็นเรื่องปกติคือมันเป็นสัญชาตญาณคนด้วยไง
ใช่ จะพูดถึงว่า
ชื่อห้องอะไรเนี่ยไคจูระดับ6
คุณจะเอา TPG ไปกระโดดยิงกันในระยะ close quarter นี่มันก็ไม่ใช่นะฮะ
มันทำได้
ทำได้แบบ
TPG ความสามารถในการ no scope นี่มันดีที่สุดในบรรดา snipe bolt action แล้ว
แต่ถ้าพูดถึงไงพี่ว่าอยู่เราจะไปหยิบมาใช้กัน แบบเจอ
พี่คนหนึ่งใช้นะยังไม่ชักพกนะใช้ถ้าถือ TPG ไว้อยู่พี่ยิงแบบ no scope ไปก่อนเลยนั่งยิงก่อนถ้าไม่โดนในนัดแรกก็ชักพกเลย
อ๋ อ ซึ่งก็โอเคอยู่
หรือถ้าเขาอยากใช้ snipe ด้วยกันทั้งคู่พี่ก็ตามมารยาทดวลพี่ก็ snipe เลยแต่ถ้าเจอกลนี่
เจอคว้าพกขึ้นมาเราก็คว้าพกได้ไม่ใช่ว่าเอ้แต่ถ้าเกิดคนฝึกฝีมือจริงๆเขาเอาพกออกจากช่อง
นี่ พกแน่นอน
secondary ไปเลยก็มีนะ แต่ถ้าเกิดประเภทนี้เขาก็จะไม่บ่นมากอะ
ก็เคยเห็นคลิปสมัยก่อนของอ้ำปะล่ะ
อะไรนะครับ
ที่พีปอพี่ใช้ก๊อกอย่างเดียวไล่ยิงจนได้ 30 แต้ม
พี่ถอด primary weapon นะ
ไม่ได้ท้อแค่ไม่ใช้เฉย
อ๋อเอาก๊อกไล่ยิงกันตาย
ก็คลิปของกล้องคลิปของอ้ำนี่แหละอยู่ในคลิปไหนไม่รู้เล่น
เก่าๆใช่ป่ะ
Free for All ฟอกกันติ้งกันแล้วพี่ใช้ก๊อกอย่างเดียวจนชนะ นานละเป็นปีแล้ว
แค่ดูความยาวลำกล้องของปืน sniper เนี่ยก็ไม่เหมาะจะเอามายิงกันระยะใกล้ละ
เอาปากกระบอกฟาดหน้าอย่างเดียวเลย
มีไม่กี่ปืน ก็เหมือน PB อะที่เอาลูกซองมาไล่ตบชาวบ้าน
โอเคผมก็ขอสรุปเอาไว้เลยแล้วกันว่าปืนพกกับห้อง snipe เนี่ย กับสาย sniper ดิ class snipe มันก็เป็นของคู่กันอะ
มันไม่จริงๆมันไม่ได้อยู่แค่ snipe นะมันไม่ได้จำกัดความแค่ snipe มันจำกัด
เออ
มันได้ทุกหน่วยเลย
คือมันเหมือนว่าใช้คำว่ากากไม่ถูกต้องเอาง่าย
ใช่
คือคุณยิงหมดอย่างสมมุติคุณเป็น rifleman point man คุณยิงหมดแม็กขึ้นมาคุณจะรอ reload หรือคุณจะชักพกขึ้นมา
จังหวะกรณีเราจะเข้า aggressive ครับเราบวกอะ
เป็นผมชักพกขึ้นมาดีกว่า
เราก็ต้องใช้พกต่ออยู่แล้ว
เราบวกคือเราบวกกับแบบยิงประจันบานประจันหน้ากับเขาอ่ะยิงบวกกันอยู่ลูกหมดทั้งคู่ แล้วสมมุติว่าคนหนึ่งกำลังเลือกที่จะ reload ต่ออีกคนเลือกชักพกขึ้นมาแล้วฝีมือเท่ากันทั้งคู่คุณคิดว่าใครจะชนะ
ยังไง ใช่คนพกได้เปรียบอยู่แล้ว
ถ้าฝีมือเท่ากันเด๊ะๆแต่ถ้าคนฝีมืออ่อนกว่าอีกคนฝีมือเทพกว่าเขาอาจจะกระโดดหลบพกได้ทุกนัดจนเขา reload เสร็จแล้วเขาก็อาจจะได้เปรียบ
แล้วเขาก็สวนจนตายก็ได้อันนี้ก็เป็นไปได้
หรือต่อให้เขาหลบจนหมดแต่ เขา reload เสร็จก็จริงเขาเริ่มยิงปืนนัดแม็กที่สองแต่คุณที่ใช้พกก็อาจจะสามารถเข้าฆ่าเขาได้เช่นกัน
เพราะว่าพกมีอัตราการ reload ที่ไวกว่าเฉลี่ยไม่มีกระบอกไหนเกิน 1.4 1.7 วิเลย
ก็มีอินแกรมมาช้าสุดแล้วแต่ก็ยังถือว่าเร็วอยู่ดี
ใช่ ยังอยู่ในหมวดของเท่าไหร่ 1.7 พอดีนะ Ingram
มีปืนเดียวที่ reload ช้าสุดๆก็คือ
ในเลขหนึ่งอยู่อะ
Python แต่ Python แรกมากับแม่นมากแรงมาก
แม่นและแรงมาก
ไปท่อนก็หยิบช้านะ
ไพทอน หยิบช้า
หยิบช้าแต่มันไม่ได้ช้าน่าเกลียดไงช้าแต่มันไม่ได้ช้าน่าเกลียด
หยิบขึ้นมาดูกระสุนชึบฟุบ แล้วยิงต่อได้เลย
ต้องให้ไว้ดีที่การ reload ไฟท่อนอ่ะมันมีตัวช่วย reload ให้แต่ถ้า reload ทีละนัดอ่ะโอ้โห
ในขณะมีตัวช่วย reload นะ
ใส่ทีละนัดนี่อ้วกแตกนะ
เปลี่ยนจะคิดโหลดนานเลยอะ
ยังไม่นับถึงมีดนะอาวุธจำพวกมีดเนี่ย
นั่นขนาดมีที่โหลดนะ คือถ้าสมมุติแต่บางคนอย่างเช่นผมเป็นต้นไป กระสุนปืนหลักหมดกระสุนปืนพกหมดเขายังไม่ตายผมชักมีดวิ่งไล่ฟันเลยนะ
จังหวะ ถ้าจังหวะมันได้อะ
ถ้าอยู่ในดาบไปชิด
ก็อยู่แล้ว
ซึ่งก็ได้มาบ่อยๆเหมือนกัน
แล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรที่จี๊ดนะคนโดนมีดฟันเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่เขาก็ฮากัน
อ่า
แม้กระทั่งพวกเดียวกันแม้กระทั่งพวกเดียวกัน
<laughs>
จะคนไม่รู้จักก็ได้คนไม่รู้จักเขาก็ฮาเหมือนกัน
ต้องขึ้นอยู่กับ
แต่บางคนก็อาจจะแบบถึงขั้นหนีออกจากห้องเลยเพราะเราก็เจอ
เจอบ่อย โดนมีดฟันหนีเลยก็มี จริงๆก็คือมันไม่มีอะไรน่าเกลียดฮะคำว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย
ตายเนี่ย
มันฆ่าคนได้เหมือนกันหมดอะ
ก็รู้อยู่แล้วออกแบบเพื่อฆ่า
ก็ item slot ทุกช่องทุกอย่างใน
คน
shop มันออกแบบมาให้ฆ่าคนอยู่แล้วในฐานะที่ชื่อว่า weapon
ใช่ อะไรก็ตามที่เป็น weapon เนี่ยฆ่าได้หมดเลย
ไม้กัดสุราฟ้าเขียวก็ฆ่าได้ถ้าคุณประมาทจริง
ก็คุณดูนะฮะเกมนี้มันยังเอาถาดอาหารมาไล่ตีอยู่เลย
ขาดอาหาร
ก็อย่างนี้กว่าไม้ค้าที่เอาทุกอย่างเป็นอาวุธได้อะ
เออ
ทั้งก้อนเนื้อ
ก้อนเนื้อนิ่ม
เอ้ยไม่คือมันติมันไม่ต่างจากหมัดเลยนะก้อน
ถ้าคุณจะตาย
damage เท่าหมัดฮะอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่อาวุธอะ
เนื้อ ที่ไม่ใช่พวกเครื่องมือเครื่องมือมันมี
ใช่
damage แต่แค่ดาบมัน damage สูงสุดเฉย
โอเค ผมก็อยากขอจบ commentary เท่านี้แล้วกัน เพราะว่าเป็นอะไรที่เจอทุกวันเวลาเล่นห้อง snipe แล้วมีการใช้พกนะฮะไม่ว่าใครจะ ขอให้คิดไว้อย่างหนึ่งก็คือปืนพกเป็นอาวุธนะครับ เราอย่าประมาทมันอย่าไปว่ามันกากคุณว่ามันกากหมายถึงคุณเกลียด
ๆแต่
ว่ามันกากแล้วคุณตายทำไมอ่ะ
ถ้าว่ามันกากเนี่ยหมายถึงคุณเกลียดมันเกลียดการที่จะโดนพกยิง
คุณ กากแล้วคุณโดนคนกากฆ่าคุณไม่กากกว่าเหรอ
ใช่ ถ้าคุณโดนสิ่งของกากๆฆ่า
ป่าไว้คิดกัน
คุณ
แต่ส่วนคนที่ชอบใช้พกมากๆก็อย่าไปน่าเกลียดเกินไปอย่างเช่นเดินมาถึงปั๊บถือพกกลดะมาถืออินแกรมดะมาเลยนะต้องสไนตั้งแต่ต้นอันนี้ก็น่าเกลียดเกินไปนะฮะต้องคิดถึงมารยาทบ้าง
ก็ อย่า ใช่ ใช่ครับมัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคำว่ามารยาทและความเหมาะสม
ถ้าห้องเขาห้ามพกก็คือ
แล้วก็ แต่หลักๆเลยก็คือ
ตามเขาหน่อย
จิตสำนึกของคุณนะคุณมีสปิริตขนาดไหนกัน
ห้องบอกห้ามพกแล้วคุณก็ยังจะพกอันเนี้ยก็ไม่ดีละไม่เหมาะเหมือนกัน
แต่ห้องที่คือเขาเขียนไว้ว่าห้ามพกคืออันนี้คือเขาอยากได้ห้องที่ไม่มีการพก
ก็เกินไปไง
เราแล้วก็เคารพกฎนะ
คุณก็ไม่ควรจะไปใช้พกใส่เขา
ก็เหมือนกับ snipe bomb snipe มีด
อันนี้คือคุณไม่ควรจะใช้เลยจริงๆ
อะไรพวกนี้เยอะแยะ
อันนี้คือห้ามคือห้าม
กรณีห้องที่เปิดเป็น free weapon นี้ก็ใช้ไปเถอะครับ
ไม่มีใครว่าล็อก
นี่
free weapon อ่ะก็ดีกว่ากันคือโหมด free for all คือมีโหมดเดียวเหมือนกับ SF คือก็ยังมีคนบ่นกากคนกากคนแต่ AVA เนี่ยดีขึ้นหน่อยไม่มี
AVA
เคยเจอนะสมัยโอ้ยังมี คุณมาจาก SF ใช่ไหมใช่เลยอย่างนั้นนะ
คือบอกเลยว่า AVA เนี่ยหลายคนที่เล่นจะเล่นแค่ Rifleman ที่ผมสังเกตเด็กแถวบ้านเวลาไปเล่นร้านเกมในตอนผมสอบเสร็จเงี้ยไปเล่นร้านเกมก็จะเจอส่วนใหญ่คือเริ่มเกมมาเขาไม่กดอะไรเลยนะเขากด
ก็
Rifleman เล่นอย่างเดียวจนจบเกม แน่นอนปืนที่ใช้ก็จะเป็นปืนตามกระแส
ความชอบ
M4 อะไรพวกนี้
แล้วก็แส
FAMAS Mark 3
M4
จริงอ่ะ
มาร์ท
ก็ M4 ตอนนี้ M4 เริ่มเงียบๆแล้ว
ตอนนี้จะเป็นยุคของ FAMAS Mark 3 ยุคหน้าก็อะไรอ่ะ
มา M4 บ้าง
Mark 4 จะถามจริงว่า เราก็ลากไปเรื่องของปืนในพวกนี้เลยดีกว่าเพราะว่าผมบอกเลยว่ามันไม่ควรอคติแล้วแหละสมัยเนี้ยยุคสมัยเนี้ย ปืนอะไรก็ตามแต่ผมโดน FAMAS Mark 3ยิงตอนนี้ผมเฉยๆมาก M4 F2000 ผมเฉยๆที่ก็บอกแล้วตอนเนี้ย มันผ่านจุดที่เราจะเซ็งมาแล้ว
เฉยหมดแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้โกงอะไรมากมายเหมือนเมื่อก่อนละ
ก็พาราก็เหมือนกันพาราก็มันยิงยากแต่มันแลกกับความแรง M4 ก็เหมือนกัน
ใช่
โดนไปมันก็ไม่ได้แรงจนสุดไปแลกกับพาราแม่นๆหน่อยก็ตายเหมือนกัน
เอาตามจริงคือ ผมไปดูคลิปเก่าๆที่ทำไว้นะไอที่มันอ้ำไปอะไรอะอคติปืนนั้นปืนนี้เนี่ยแบบรู้สึกสมเพชตัวเองว่ะ <laughs>
ตอนนั้นก็คือเคยทำตั้งแต่ไม่ได้อัพเพราะตอนนั้นคือการตัดต่อคือยังกากอยู่ render ไฟล์อะไรนี่ยังไม่เป็น
อ้ำทำไอ้นี่ไงไอคลิปที่ว่าสาเหตุที่อ้ำแขวะ M4 อ่ะแล้วอ้ำเอา M4 Mark 3 ไปเล่นอ่ะ
ไม่นั้นคืออันนั้นของเราทำแยกเดี่ยวไงสมัยตั้ง channel ใหม่อะ
อ๋อ
ที่เอา M4 แต่ละคนมายิงลองเท่าไหร่ทั้งโคมบับเบิ้ลเบียร์ตัวธรรมดา
ใช่ M4 ทุกกระบอกมาลองแล้วก็เอา M4 ตัว Mark 3 ไปเล่นในห้องธรรมดายุคก่อนปรับ patch ซึ่งก่อนปรับ patch นั้น recoil น้อย bloom น้อยฮะทุกอย่าง perfect
ถ้าอยากรู้ว่าไอตัว เป็นยังไงก็ซื้อเราแล้วกัน M4 Freedom ก็ F4 Tiger ที่คุณมีกันอ่ะ
ซึ่งผมก็มีเหมือนกัน
เดี๋ยวผมเอา Blue Tiger เหมือนกัน
Blue Tiger เบา damage มันเบาไปหน่อย
Freedom
แต่มันนิ่ง ซึ่งมันก็ต้องแลก
อ่า
มันต้องแลกกับความนิ่งไง
damage 32 ครับ
จริงๆผมพอผมมาดูในปืนใน
อ่าฮะอ่าฮะ
shop หลายๆกระบอก ARC A3 เนี่ยที่ผมเคยบอกมันกากอะ เอามาเล่นตอนนี้ผมโคตรสนุกเลย
คือมันมีความสุขกว่าเมื่อก่อนแล้วไง
L85 เงี้ย L85 นี่ปืนแม่งหนัก <laughs> วิ่งไม่ไป
แต่อย่าบอกว่าพาราเริ่มเล่นไม่ขึ้นละ
พาราผมแทบจะขายทิ้งแล้วเนี่ยเล่นไม่ไหวไปอยู่ก้นคลัง เซโรจาสิก้นคลัง
เพราะเซิร์ฟเกาหลีอะคือพาราแบบว่า มันไม่มีใครใช้แล้วอะ
ไม่ใช่
พาราอย่าใช้เลยเซิร์ฟนู้นนะครับ
ถ้าจะมีก็อย่างน้อยพวกปืนสีอะ
มันมีเอ้ยมันมี anti macro กันแล้วอ่ะมัน
เดี๋ยวนี้
ทำให้ปืนแย่มากเลยอะ
เอ้ยแต่ไอตี้มาโคมันเหมือนว่ามันก็เผาๆลงนะเพราะไอตี้มาโคใหม่ๆนี่โอ้โหนรกแตกมากจะโหดไป
ยิงกันไม่ได้ยิงกันไม่ได้
อ่า
ไหน
ไม่ได้ใช่
จริงโดยเฉพาะซาโกะ
โอ้ย
เริ่มดีขึ้นแล้วอย่าง M4 อย่างเงี้ยอ่ะ
ซาโกะซาโกะเซิร์ฟไทยตอนนี้สามารถ full spray ได้ป่ะล่ะก็คลิกค้างแล้วลากเมาส์ลงเนี่ยได้แต่เซิร์ฟนอกทำไม่ได้นะ ไม่ได้เลย หรือจะไปคลิกทีละนัดคลิกทีละชุดก็ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีมี anti macro มันก็จะทำให้ตัวซาโกะเนี่ยดีดเวอร์ไปเลยโอเคก็รู้สึกเหมือนผมจะหลุด TS นะ ผมก็ขอยุติคลิปเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ อ้าวกลับมาแล้วเหรอเกือบกดปุ่มยุติการบันทึกไปแล้ว
<laughs>
งั้นก็ขอยุติบันทึกเลยแล้วกัน
คนก็เริ่มหายไปหมดแล้วเนี่ยใน
งั้นผมขอยุติการบันทึกแค่นี้เลยแล้วกันนะฮะ
TS เนี่ยโล่งแล้ว
เปล่าหยุดห้องกัน
สวัสดีครับ กดแล้ว